สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็กลับมาพบกับแอดมินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็มาพบกันในวันเสาร์ที่ 20 พฤศจิกายนนะคะ วันนี้แอดมินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูแนวทางการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคมกันนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ ก่อนไปรับชมทางช่องก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันนะคะ และก็ที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ เราก็ไปดูแนวทางกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดNANนะคะ ซึ่งก็ย้อนหลังไป 2 งวดนะคะ เริ่มตั้งแต่งวด 1 พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งแอดNANก็ให้เข้าแนวทางเลขท้าย 2 ตัวล่าง 95 ตรงๆนะคะ ต่อด้วยงวด 16 พฤศจิกายน ก็ให้เข้าเลขท้าย 2 ตัวล่างตรงอีกเช่นกันนะคะ นั่นก็คือ 57 นะคะ เราก็ไปดูต่อกันที่แนวทาง 1 ธันวาคมกันต่อเลยนะคะ ซึ่งแอดNANก็ได้คำนวณสูตรมาแล้วนะคะ ซึ่งก็ได้ตัวเลขหลัก 8 หลัก 7 หลัก 5 แล้วก็หลัก 1 นะคะ แอดNANก็จับคู่ให้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข 18 17 และก็ 15 นะคะ ก็มารอผลกันนะคะว่าจะออกตัวไหนนะคะเลขท้าย 2 ตัวล่าง 3 หลักนะคะ 18 17 แล้วก็ 15 นะคะท่านผู้ชมก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่จับจองกันเอาไว้ได้นะคะสำหรับแนวทางเลขท้าย 2 ตัวล่างนะคะ แคปเอาไว้ดูจดเอาไว้ดูกันเลยนะคะ เราก็ไปต่อกันที่อีกหนึ่งแนวทางนะคะ ซึ่งก็ให้ไปหาลอตเตอรี่กันไว้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเลขดังนะคะหาซื้อก่อนอั้นนะคะ ก่อนที่จะซื้อไม่ได้นะคะ แนวทางเลขท้าย 2 ตัวล่างนะคะงวดประจำที่ 1 ธันวาคม ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข 18 58 89 และก็ 65 นะคะ ต่อด้วยตัวกันที่ตัดทิ้งไม่ได้นะคะ นั่นก็คือ 7887 นะคะคุณผู้ชมไปหาลอตเตอรี่จับจองกันเอาไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็มารอลุ้นกันนะคะคุณผู้ชมซึ่งก็เป็นเลขดังนะคะ เลขดังก่อนอั้นนะคะคุณผู้ชม แคปเอาไว้ดูจดเอาไว้ดูกันเลยนะคะ ไปดูต่อชุดต่อไปกันเลยค่ะ ซึ่งก็เป็นแนวทางของคนผู้ให้นะคะ ซึ่งก็เป็นแนวทางเลขท้าย 2 ตัวบนล่างนะคะงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม ซึ่งคนผู้ให้ก็ได้ให้แนวทางตัวเลขดังต่อไปนี้นะคะ 72 52 58 21 81 แล้วก็ 87 นะคะ ต่อด้วยตัวกัน 14 05 แล้วก็ 86 นะคะ ถ้าชื่นชอบก็แคปเอาไว้ดูกันนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ ดูช่องถัดไปกันนะคะ ไปดูชุดต่อไปกันค่ะ ซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดระเด่นนะคะ ซึ่งก็เป็นแนวทางที่ท้าย 2 ตัวบนเต็มบนเน้นตรงนะคะ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข 62 72 82 63 73 87 64 74 84 61 71 แล้วก็ 81 นะคะ แนวทางแอดระเด่นนะคะคุณผู้ชม ซึ่งก็เคยให้เข้าเลขท้าย 2 ตัวล่างนะคะ งวดวันที่ 16 เดือน 10 นะคะ แอดระเด่นให้เข้า 72 นะคะคุณผู้ชม ก็แคปเอาไปดูกันได้นะคะ ก็ผลงานที่ผ่านมาก็เคยให้เข้าเช่นกันนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด แล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีนะคะ แอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านร่ำรวยโชคดี มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ แอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ